สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องนะครับ FC ช่องลูกข้าวเหนียวเสี่ยวอีสานทุกท่านครับพี่น้อง EP นี้นะครับผมพาพี่พาน้องเฮามาอยู่ทางอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นครับพี่น้อง EP นี้พามาเปิดราคาหน้าคอกหน้าฟาร์มนะครับ สำหรับผู้ใดกำลังหาแม่สาวน้อยนะครับ สำหรับผู้ใดกำลังหางัวท้องใกล้คลอดนะครับผม เอาแม่สาวท้องแรกเด็ดๆ ครับพี่น้อง มื้อนี้มาอยู่ที่คอกของพี่อนันต์ฟาร์มนะครับ มื้อนี้เพิ่นมีสี่โตมาฝากพี่ฝากน้องเฮาได้ชมนำกันเด้อครับพี่น้อง ฝนตกฝนลงนะครับ หญ้าหลายนะครับ เขียวเต็มไฮ่เต็มนา มาเอางัวไปกินหญ้านะครับผม เอาซ้ำเบิดหน้าฝนจังแบ่งออกก็ได้ครับพี่น้อง รับรองมีกำไรแน่นอนล่ะพี่น้อง เดี๋ยวพูดคุยทักทายกับพี่อนันต์จักหน่อยครับผม สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เอานะครับ เด็ดๆ เนาะครับ มื้อนี้มีแม่ท้องแก่ใกล้คลอด
แม่นครับ มีแม่ท้องแก่ใกล้คลอดครับ นี่ไซส์ 155 ครับ
เอา สูง 155 ครับ
แม่นครับผม
นะครับ มาฝากพี่ฝากน้องเฮา หรือไผมักงัวสาวพันธุกรรม KF31 มื้อนี้เดี๋ยวได้ชมนำกัน เดี๋ยวก่อนไปรับชมฝากที่ตั้งฟาร์มจักหน่อยนะครับผม
ที่ตั้งฟาร์มกับบ้านสงเปือย ตำบลเมืองเนียม อำเภอเมือง จังหวัดขอนแก่นครับผม
ครับผม เบอร์โทร
เบอร์โทรก็ 0615389990 ครับผม
ครับผม อ่ะ แอดไลน์ได้นะครับเนาะ
แม่นครับ ไอดีไลน์ครับ ไอดีไลน์ก็ 0615389990 ครับผม
ครับผม เอา เฟซบุ๊ก ถ้า FC ทางเมืองนอกเพิ่นเบิ่งแล้ว อยากแอดเป็นเพื่อน อยากซื้องัวไว้ให้ผู้เฒ่าเลี้ยง ทักทายมาทางเฟซได้ก็ครับผม
อนันต์ฟาร์มครับผม
อ้าวนะครับ อนันต์ฟาร์มภาษาไทยเลยนะครับเนาะ
แม่นครับ ภาษาไทยครับผม
เอา แอดเป็นเพื่อนมาได้ครับพี่น้องนะครับผม ทักทายนะครับ เดี๋ยวไปเบิ่งตัวที่แรกกันจักหน่อยนะครับผม ไล่มาจากตัวน้อยก่อนนะครับ เดี๋ยวไปเบิ่งแม่สาวน้อยลูก CY0 ลูก KF31 เดี๋ยวไปเบิ่งกันครับผม อ่ะครับผม มาเบิ่งตัวแรกก่อนครับพี่น้อง สาวน้อย ลูกพ่อใดครับผม
ลูก KF31 ครับผม
อายุจักเดือนแล้วครับพี่อนันต์
ตัวนี้อายุปีหนึ่งครับผม
1 ปีพอดีครับพี่น้อง นี่ครับ เฮ็ดเขาให้เรียบร้อยนะครับ ปลายหูเพียงปากพอดีนะครับ ผมว่าน่าจะเกิดจากแม่โครงสร้างใหญ่แน่นอนนะครับ เบิ่งจากเฟรมกระดูกกระเดี่ยวแล้วนะครับ เฟรมใหญ่เด้อพี่น้องนะครับ สาวน้อยตัวนี้ ส่วนสูงประมาณเท่าไหร่ครับ
140 ครับ
140 บวก มีแน่นอน ใบหลอดครบนะครับ เบิ่งนะครับ ทู่ขาหน้านะครับ ใหญ่นะครับ ขาหลังก็ใหญ่ครับพี่น้องนะครับ อันนี้คือบ่งบอกเป็นตัวชี้วัดว่างัวแม่นี่นะครับ ต้องใหญ่เกิน 150 ถึง 155 แน่นอนครับพี่น้อง
แม่นครับ
เอาเบิ่งพัวหางพี่น้อง ลามลึกนะครับ เหลี่ยมโตดี ข้อขาใหญ่นะครับ ชีดกระชับดี ตัวนี้เป็น F1 ทรงจดเรียบร้อย เอาครับ พี่อนันต์เปิดไว้หลายปานใดครับแม่นี่
ตัวนี้เปิดไป 39,000 บาทครับ
39,000 บาท ในเรทงัวสาวลูก KF31 นะครับ อายุจักเดือนกว่าครับ
12 เดือนครับ
1 ปีพอดีครับพี่น้อง ถือว่าราคาพอฟังเลยครับพี่น้องนะครับ คันยุคตะกี้ก็ต้องมี 5 บวกแน่นอนนะครับ ลูกสาว KF31 30,000 กับอีก
9,000 บาทครับ
9,000 บาทครับพี่น้อง เปิดมาแม่แรกนะครับ ไผหาพันธุกรรม 31 ใหญ่ๆ นะครับ เลี้ยงสไตล์นี่บ่ผิดหวังแน่นอนในเกรดของแม่บอก โครงสร้างใหญ่นะครับผม กระดูกกระเดี่ยวเนื้อหนัง นี่ครับ คันว่าหนังหนาสาใหญ่นะครับ ในเรทงัวสาวแม่นี่ก็บ่แพ้ไผละพี่น้องนะครับ เบิ่งครับความใหญ่ของเพิ่นนี่ครับ
กระดูกกระเดี่ยวได้หมดครับ
พี่น้อง ราคาอันนี้ราคาฮ้องต่อ ต้องมาต่อกันอีก ลงได้อีกนะครับพี่นั่นเนาะ
แม่นครับ แล้วก็มีรถส่งฟรีครับ
นี่ครับ
รถส่งฟรีให้ครับ
มีส่งฟรีให้เนาะครับ
แม่นครับ ทั่วภาคอีสานเลยครับ
สนใจทักทายมาได้ครับพี่น้องนะครับ เอาตัวที่สองครับพี่น้อง บาดนี้นะครับ เอาตัวนี้ออกไปทางหูสั้นขึ้นมาอีก ออกไปทางบราห์มันหลายกว่าตัวเมื่อกี้ แต่เมื่อกี้ติดกระทบนิดนึง
แม่นครับ
เอาตัวนี้ได้หนาได้ลึกคือกันนะครับ ตัวนี้เอาจะได้เหลี่ยมลึกนะครับ ส่วนสูงนี่ก็อยู่
140 ครับ
ประมาณ 140 เนาะ
แม่นครับ
ตัวนี้ก็หนาลึก ลูกพ่อใดครับตัวนี้
ลูก KF31 คือกันครับ
ใส่ KF31 คือกันครับพี่น้อง F1 แบรนด์พีอันนั้นคือกัน เบอร์ 78 นะครับผม อายุฮอดขวบปีไหมครับ
ปีหนึ่งคือกันครับ
อายุ 1 ปีพอดีเนาะ
แม่นครับ
โอ้ พี่น้อง ฉีดงามนะพี่น้องตัวนี้นะครับ เห็นเหลี่ยมเห็นเล่างามๆ แบบนี้ กระดูกกระเดี่ยวคอขาดีพี่น้อง ไหล่เบิ้งนะครับ นี่ครับ อกใหญ่ไหล่กว้างนะครับ หลังหนาๆ นะครับ ท้ายใหญ่ๆ บึกๆ เลยครับพี่น้องนะครับ ท้ายใหญ่บึกๆ เลย นี่คอขาฝังเพิ่นก็ดี เอาเบิ่งภาพรวมงามๆ แบบนี้ ไผหางัวสาว ผมว่าเอาคู่ซะพี่น้องนะครับ ผมเดี๋ยวฟังราคาตัวนี้ก่อน เดี๋ยวจะฟังราคาคันพี่น้องอยากได้คู่นะครับ เปิดไปแล้วไปนะครับตัวนี้
39,000 บาทครับ
39,000 ซ้ำกันเนาะ
แม่นครับ
คันพี่น้องว่าอยากได้ยกคู่นี่ เอาไปเลี้ยงไปตั้งคอกตั้งฟาร์ม เป็นแม่บอกแม่พันธุ์หลายปานใดครับ
ลดราคาพิเศษเลยครับ ทักมาเลยครับ
เอาทักมาได้เลยเนาะ
แม่นครับ มีรถส่งฟรีพร้อมคู่นี้ครับ
เอาคู่นี้มีรถ
ส่งฟรีทั่วไทยครับ
ส่งฟรีทั่วไทย
ถ้ายกคู่ด้วยครับ
เอาคู่เนาะ
แม่นครับ
เอาท่านเอายกคู่ด้วยครับพี่น้อง นี่ครับ ลูก 31 เอาไล่ละ 39,000 บาทนะครับผม เอามักเหลี่ยมแม่นี่ หรือมักเหลี่ยมแม่นี่ ราคาส่ำกัน หรือมักทั้งคู่ มีราคาพิเศษส่งฟรีทั่วประเทศครับผม บ่ต้องกังวลนะครับ VIP ด้วยครับพี่น้อง ส่งนี่นะ VIP แน่นอนนะครับ เอาเบิ่งตัวต่อไปครับพี่น้อง บาดนี้ข้ามมาหางัวท้องบ่ครับ
แม่นครับ งัวท้องครับ
เอางัวท้องครับพี่น้อง บาดนี้ มักแบบติดท้อง ตัวนี้เป็นงัวสาวเนาะ
แม่นครับ สาวท้องแรกครับ
สาวท้องแรก สูงร้อยเท่าไหร่ครับ
ตัวนี้สูง 145 ครับ
สูง 145 นะครับ อู้ ใหญ่ด้วยครับพี่น้องแม่
ท้อง 3 เดือนครับ
ท้อง 3 เดือน
ท้องเจ้า KF31 ครับ
เพิ่นเป็นลูกสาวพ่อใดตัวนี้ฮู้บ่
ตัวนี้เป็นลูก มันเป็นลูก KF27 บ่ครับ ประมาณ
KF27 บ่ครับ
มันบ่แน่นอนครับ
บ่แน่นอนเนาะ
แม่นครับ
อันนี้คือเฮาตีว่าเฮาบ่ได้มีใบของเพิ่น
แม่นครับ
เพราะว่าเป็นลูกผสมบราห์มัน ผมให้พี่น้องเบิ่งเหลี่ยมก่อนครับพี่น้อง นี่เบิ่งเหลี่ยม
แข้งขาใหญ่แฮงครับ
แข้งขาใหญ่ เหลี่ยมโตดีเด้อครับพี่น้อง ในท้องเพิ่นท้อง KF
31 ครับ ได้ 3 เดือนครับ
3 เดือนประกันให้เลยเนาะ
แม่นครับ ตรวจท้องเรียบร้อยครับ
ประกันส่วนสูงให้ร้อยเท่าไหร่ครับ
145 ครับ
145 บวกนะครับ เป็นสาวท้องแรก เอาเปิดไว้หลายปานใดครับผม
เปิดไว้ 45,000 บาทครับ
45,000 กับงัวท้อง 3 เดือน
ใส่ใหญ่ๆ ครับ
สาวท้องแรก แข้งขาใหญ่ พร้อมสูง 145 ท้อง KF31 ใบหลอดครบตรวจซาวเรียบร้อย ถือว่าคุ้มครับพี่น้อง สมัยแต่กี้นี่คันเป็นถามว่าราคาส่ำใด ช่วงราคางัวแลนๆ เด้อครับพี่น้อง ก็สิมีอย่างน้อยๆ ก็ 75,000 เป็นอย่างต่ำ
แม่นครับ
79,000 แต่ราคาช่วงนี้สำหรับผู้เลี้ยงนี่ถือว่าเป็นโอกาสและความโชคดี
เหมาะเลยครับ
ผม เอานะครับผม ผู้ใด อยากขายงัวช่วงนี้ก็ต้องทำใจจักหน่อยครับพี่น้อง กระแสยังบ่ทันได้ตีขึ้นมาในเรื่องของราคา แต่ว่าผมว่าเก็บไว้ มันสิหมุนเวียนมาเป็นวัฏจักรเป็นกระแสแหละครับพี่น้องนะครับ เอา คือบักนาวนี่แหละพี่น้อง คือบักนาวนี่แหละครับพี่น้อง ยามถืกยามแพงก็มีแหละพี่น้องบักนาวนะครับผม เอาแม่บอกแม่พันธุ์ ช่วงนี้การส่งออกงัวนอกกำลังบูมครับพี่น้อง งัวเลี้ยงงัวขุนก็เกิดจากแม่บอกหุ่นแบบนี้แหละพี่น้อง จั่งสิได้งัวดีเอามาเลี้ยงเอามาขุน โดยเฉพาะงัวผู้ตัวนี้ก็ตีกระแสขึ้นมาอยู่เนาะพี่นั่นเนาะ
แม่นครับ
งัวผู้
นะครับ อายุปีหนึ่งถึง 10 เดือนถึงปีหนึ่งก็ 20,000 กว่าครับเดี๋ยวนี้
ครับผม เดี๋ยวนี้เพิ่นก็มองไปในเชิงของเอาแม่บอกดีๆ ไปผลิตลูก ลูกออกมาก็จั่งสิได้ขุนได้เนื้อดี ต่างประเทศเขาก็มักพันธุกรรมดีๆ เอาไปขุนคราวเดียวมันก็ขึ้นครับพี่น้อง เอาต่อไปนะครับ ไผมักแบบท้องแก่ใกล้คลอดนะครับ แม่นี่ตอบโจทย์สูง 155 เนาะพี่นั่นเนาะ
แม่นครับผม
เอา นี่ครับ ท้องจักเดือนแล้วพี่นั่น
ท้อง 8 เดือนครับผม
ท้อง 8 เดือน อีกเดือนเดียวคลอดครับพี่น้อง
แม่นครับ
ตัวเพิ่นเองเป็นลูกพ่อใดฮู้บ่
ตัวนี้ก็บ่ฮู้คือกันครับ
บ่ฮู้สายเนาะ
แม่นครับผม
ตัวแม่นี่บ่ฮู้ว่าเป็นลูกพ่อใดเด้อพี่น้อง แต่ในท้องนี่ 100% เป็นลูกของพ่อ
KF31 ครับ
KF31 ใบหลอดครบ
แม่นครับผม
ท้อง 8 เดือนเนาะ
แม่นครับ
ท้อง 8 เดือน เป็นท้องแรกพร้อมครับพี่น้อง ผมให้เบิ่งเหลี่ยมนะครับ ชัดๆ อีกจักหน่อยจะมาฟังราคาครับพี่น้อง เม็ดสีดีนะครับผม นะครับ เนียนกริบครับพี่น้อง เบิ่ง นี่ครับ บ่มีแป้ว มี บ่ทันได้ตีเบอร์เด้อครับพี่น้อง ตัวนี้ผิวสะอาดสะอาด บ่ทันได้ตีเบอร์ สำหรับผู้หางัวท้องไปเลี้ยง สำหรับมือใหม่นะครับ หลายคนก็มีความกังวล เอาไปเลี้ยงแล้วบ่รู้สิผสมจังใด จับสัตว์จังใด เอางัวท้องไปเลี้ยงนี่แหละพี่น้องนะครับ
สมัยตอนกี้งัวแบบนี้แสนกว่าครับนี่
มีแสนบวกเนาะ
แม่นครับ มีแสนบวกครับ
มีแสนบวกแน่นอน คันท้อง 8 เดือนแบบนี้แล้วเฟรม 155 บวกครับพี่น้อง
แม่นครับ
ท้อง 31 พร้อมนะครับผม เอาฟังราคานะพี่ อันนั้นเปิดไว้ที่
65,000 บาทครับ
65,000 ต่อรองได้เนาะ
ต่อรองได้ครับ
65 ท้อง 8 เดือน สูง 155 เด้อครับพี่
ยังไงเลยครับ ตัวจริง มาชมตัวจริงก่อนก็ได้ครับเนี่ย
เอาท้อง KF31 ตรวจเศร้าเรียบร้อยนะครับ อยากได้คู่ก็ได้ครับพี่น้อง อันนี้ก็ราคาพิเศษ
ยกคู่นี่ก็ราคาพิเศษด้วยกันครับส่งฟรีทั่วไทยด้วยกันครับ
เอา ยกคู่กับราคาพิเศษเลยเนาะ
แม่นครับ
เอาส่งฟรีทั่วไทยคือกันนะครับ
เจ้าของฟาร์มไปส่งเองครับ
มักคู่สาวนะครับ อันนี้เจ้าของฟาร์มส่งเองนะพี่น้อง
แม่นครับ
พี่นั่นได้เจอหน้ากันหน้าคอกแน่นอน มักงัวสาวคู่นี้ก็รายละ 39,000 ลูก KF31 ทั้งคู่นะครับ มักคู่นี้ก็ท้อง KF31 ทั้งคู่ ตัวหนึ่งท้อง 3 เดือนกว่า ตัวหนึ่งท้อง 8 เดือน
อันนี้ซื้อสองได้สี่ครับ
ซื้อสองได้สี่นะครับ เอาไปตั้งฟาร์ม เอาไปสองตัวที่ได้งัวสี่ตัวออกมาคราวเดียวครับพี่น้องนะครับผม เอาอีกเดือนหนึ่งก็ได้เห็นผลงานแม่นั่น อีกจักประมาณ 7 เดือน
6 เดือนครับ
6 เดือน 7 เดือนก็เห็นผลงานแม่นี่นะครับ สนใจทักหาพี่อนันต์ได้เลย เบอร์โทรเบอร์ใดก็ครับ
0615389990 ครับผม
ครับผม เอานะครับ แอดไลน์เบอร์นี้เนาะ
ไอดีไลน์ครับ ไอดีไลน์ก็ 0615389990 ครับผม
เฟซบุ๊กแหละครับ
เฟซบุ๊กอนันต์ฟาร์มภาษาไทยครับผม
ครับผม เอาผ่านมาทางขอนแก่นเด้อพี่น้อง เบิ่งคลิปแล้วนะครับ อาจจะอยู่บ่ไกล หรือกำลังสิผ่านขอนแก่น แวะเบิ่งตัวจริงก่อนตัดสินใจก็ได้ ปักหมุดมาที่อนันต์ฟาร์มนะครับ บ้านใดก็ครับ
บ้านสงเปือย ตำบลบึงเนียม อำเภอเมือง จังหวัดขอนแก่นครับผม
ครับผม อยู่บายพาสนะครับ อยู่ติดบายพาสรอบนอกขอนแก่นนี่แหละพี่น้อง
แม่นครับ
ถนนสี่เลนบายพาสนี่แหละ มาบ่ยากครับ เข้าจากถนนบายพาสสี่เลนเข้ามาเพียงนะครับผม 400-500 เมตรครับผม ฮอดฟาร์มพี่อนันต์เลย มาบ่ยากนะครับ ปักหมุดมาเลย ฮอดหน้าฟาร์มแน่นอน มาบ่ถืกก็ต้องโทรหาก็ได้นะครับผม EP นี้ขอบคุณพี่อนันต์ FC ทุกท่าน ฝากไว้สาวน้อย 31 นะครับ แล้วก็อีกสองสาวท้องแรก ท้อง 31 คือกันครับพี่น้อง ฝากไว้นะครับผม EP นี้จากลาไปที่นี่ ขอบคุณพี่อนันต์ครับผม สวัสดีครับ
สวัสดีครับ